สวัสดีครับผม เลาะอีสานครับผม มื้อนี้พาลงทุ่งลงท่า หาส้อนแมงตับเต่าครับผม ตามท่งไฮ่ท่งนาครับผม มาลุ้นกันครับ สิได้ป่นบ่ครับมื้อนี้ครับผม แม่ลงส้อนแล้วครับ พ้อกันมื้อนี้วันที่ 20 ธันวา 68 ครับ ได้ปะเนี่ย นะครับ โอ้ ตัวใหญ่แฮงครับ แมงตับเต่า
คืออยู่บ่
คืออยู่บ่
คืออยู่
เดี๋ยวนะ คือ เดี๋ยวสั่นกันนะ เอาติ๊กก่อน เอาติ๊กมาใส่ก่อน ไหลมาแน่แล้วครับ สอนมาแน่แล้วเนาะ จ้ะ ครับผม โอ้ เต่าตัวใหญ่เลย พาหาอยู่หากินอีกคือเก่าแล้วครับผม อากาศก็สิเย็นนิดหน่อยเนาะ จ้ะ แดดออกดีครับ นี่ตัวใหญ่ แมงดาบ่เห็นเนาะ ลุ้นมันไปเรื่อยครับผม ครับผม บรรยากาศ น้ำยังมีอยู่ครับ ลักษณะส้อน ส้อนถอยหลังเลยครับ แมงตับเต่าเพิ่นจะแตกออกจากป่าหญ้า คืออยู่บ่ ได้แต่หญ้า ได้แต่หญ้าบ่จัก มีลุ้นบ่ โอ้ มีฮอดปลา ฮอดปลาค่อน้อยเนาะ
จ้ะ
ครับผม ฝน โอ้ น้ำมีปลา น้ำมีเขาดีตัวนี้ เอา สั่นออก หญ้าหลายเพิ่นมักอยู่เนาะ จ้ะ เต่า จับก่อน
จับอันนี้
สิออกเลยนี่ หลุดไปเลย
เอาอยู่ปลาไว้
เอามาเลย คือบ่ มาดูนะครับ เหลือตัวเนาะ ตัวนี้คัก โอ้ มีตัวงาม ปูก็มี เอา หลายตัวเติบเลยนี่ โอ้ เต็มเลย
เก็บไป
เก็บสะสมไปเรื่อย
ตาพ่อแอมสอนเนาะจ้ะ สิหมานบ่ ไปลุ้นจ้า
มีบ่ มีอยู่ มีอยู่ หลาย มีสามเลย อ้าว หลายตัวเติบอยู่นะ
โอ้ ตัวงามจ้ะ
เดี๋ยว
ตัวงามจ้ะ
โอ้ แมงเต่าออกลูกข้างหลังมัน เอาลองไหมก่อน
จ้ะ มาลุ้นต่อจ้ะ ภาษาก็ได้พ่อแอม มา คือบ่
มาหลาย ครับ ตัวงามเลย
ตัวงามเลยจ้ะ
เต่า ตัวผู้เว้ยเนาะ
ตัวแม่แกมกันไป ลุ้นต่อจ้า
ลองมันกดเว้ย
จุดน้ำกลนบ่
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วบ่ มาแล้วพ่อแอม มาแล้วเนาะ มาแล้ว
มาแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง รอบนี้ได้แมงดา แมงดาผู้งามเลย ขอบคุณครับผม พอดีปนใส่กันพอดีเลยเนาะ
จ้ะ
ปนใส่แมงตับเต่า ขอทาลวกผัก
น่ะ ตัวนึงพ่อแอม
แมงตับเต่า
จ้ะ ตัวแมงดาตัวนึง
มาแล้ว
มาเลย คือบ่ ไปต่ออีกจ้า หมานบ่ล่ะ มาก่อน
นี่ ปู
ตัวน้องไป เอาไปครับ เอา หมานบ่นี่ มาดิมา มาลุ้นนำกัน
โอ้ย เดี๋ยวดิ
ใช่ละไป โอ้ย
นึ่งยาวอะ
ใช่ละ มือหน่อยๆ เนาะ
อุ้ย หลายตัวนี่
หลายตัวอยู่ได้แผล จับเอา จับเอากัน บ่เป็นหยังดอก มือหน่อย เดี๋ยวนะ คุบเอาอันนี้ มันจะเอา
หลายเติบอยู่
หาหกตัวเนาะ เป็นเลือดออกแล้ว หมดแล้วมั้ง เดินต่อจ้า มาปอดเก่าเนาะ
สี่ห้าตัวเอง
ห้าตัวเนาะแก
ห้าตัวรอบนี้
จับเด้อ
ติดเลย
ตัวงามเลย นี่ตัวหนึ่ง อีกบาท เอาสเปียน สอนสองคนนะจ๊ะ เดี๋ยวหลายจะเป็นข่อยมาสอน โอ้ย มันขึ้นนั่งนำก้น ได้บ่
เปลี่ยนกันสอนครับ ใส่พลังหลาย เอา ได้หญ้ายังน้ำกับต้นมา เสีย
สามสี่โตอยู่เด้อ
โอ้ สี่ห้าโตเลยนะ
อ่ะ
ใส่เลย เอา จับไป จับใส่เลย
ห้าโตแล้ว หกโต
อันนี้
โอ้ย
หลายเติบอยู่เนาะ มักอยู่ในหญ้าหก โต